ดูด่วนๆญี่ปุ่นไว้ใจเอกนิษฐ์ขึ้นชุดหลักเอฮิเมะขณะที่เจริญศักดิ์สู้สุดใจที่เซเลโซส่วนเมืองทองลุ้นที่3เต็มข้อปิดท้ายที่โจนาธานเดือดผู้ตัดสินเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ช่วงแรกผมขอไปอัปเดตเรื่องราวของนักเตะไทยที่ค้าแข้งในฟุตบอลเจลีกกันหน่อยนะครับช่วงแรกผมขอไปอัปเดตเรื่องราวของเอกนิษฐ์ปัญญานะครับที่ปัจจุบันเนี่ยไปค้าแข้งอยู่กับเอฮิเมะ FC นะครับทีมในศึกฟุตบอลเจลีก 2ซึ่งเอกนิษฐ์ไปเอฮิเมะเนี่ยโอ้โหปรับตัวได้ไวมากกับเพื่อนร่วมทีมใหม่แล้วก็มีพี่แชมป์อดีตล่ามพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาอดีตล่ามเทกุไปเป็นผู้ช่วยไปเป็นล่ามให้ด้วยเนี่ยโอ้โหยิ่งปรับตัวได้ไวนะครับแล้วก็นักเตะญี่ปุ่นเนี่ยยอมรับในตัวของเอกนิษฐ์ปัญญาเพราะเอกนิษฐ์เนี่ยมาด้วยการที่มีโปรไฟล์เคยไปอยู่กับอุระวะเรดเดมอนมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการปรับตัวไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลยสำหรับเจ้าบุ๊กในการไปอยู่กับเอฮิเมะและที่สำคัญนะครับเจ้าบุ๊กตั้งแต่ไปอยู่กับเอฮิเมะเนี่ย ได้รับโอกาสลงเล่นเกมอุ่นเครื่องในชุดหลัก 11 ตัวจริงอยู่แทบตลอดนะครับล่าสุดเนี่ยเอฮิเมะลงอุ่นเครื่องกับทีมเบ ลาบิสอากิตะนะครับแต่เกมนี้เอฮิเมะพ่ายไปด้วยสกอร์2-4นะครับซึ่งเกมนี้เอกนิษฐ์ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นชุดหลักแล้วก็ลงไปเล่นมีบทบาทสำคัญคือในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกแถมได้รับหน้าที่เป็นตัวเตะลูกนิ่งอีกด้วยนะครับแต่สิ่งที่บุ๊กเนี่ยอาจจะต้องปรับคือเรื่องของสภาพร่างกายเพราะน้องเนี่ยเจ็บ ในช่วงที่ทีมชาติไทยลงชิงแชมป์อาเซียน แต่ตอนนี้ร่างกายดีขึ้นแต่ความฟิตยังไม่สมบูรณ์ครบ 100% ซึ่งถ้าเกิดเอกนิษฐ์ปรับเรื่องของความฟิตได้เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยจะเป็นคนสำคัญของทีมเอฮิเมะได้เลยนะครับน่าสนใจนะกับเอกนิษฐ์ปัญญากับการค้าแข่งกับเอฮิเมะที่เป็นตัวที่แฟนบอลคาดหวังแล้วก็ได้รับโอกาสลงเล่นอยู่ในทีมชุดหลักเลย ผมว่าในเกมแรกที่เอฮิเมะนะครับ จะเปิดบ้านเจอกับคาตาเลอร์โทยามะในวันอาทิตย์ที่16 กุมภาพันธ์เนี่ย จะได้เห็นเจ้าบุ๊กออกสตาร์ทเป็นตัวจริงตั้งแต่เกมแรกเลยรอติดตามนะครับนี่คือโอกาสครั้งสำคัญของเอกนิษฐ์ถ้าเกิดอยากจะอยู่กับเจลีกต่อยาวๆเนี่ย ต้องคว้าโอกาสนี้ให้ได้เพราะถ้าสมมุติว่าบุ๊กลงไปเล่นและเป็นตัวจริงและทำผลงานได้ดีเนี่ยก็จะได้รับโอกาสเป็นตัวหลักตลอดทั้งฤดูกาลแน่นอนอยู่ที่ว่าบุ๊กจะทำได้หรือเปล่า รอดูรอลุ้นกันนะครับ ตั้งใจมากน้องไปในครั้งนี้เนี่ยเพื่อที่อยากจะอยู่ฟุตบอลเจลีกยาวๆนะครับการปรับตัวทุกอย่างไม่เป็นปัญหาโค้ชก็ชื่นชอบในฝีเท้าเขาเนี่ยอยู่ที่ผลงานตัวเองล้วนๆเลยเขาให้โอกาสแน่นอนอยู่ที่ว่าบุ๊กจะทำได้หรือเปล่าถ้าทำได้ก็ไปต่อกันยาวๆนะครับอยากเห็นเหมือนกันนะเอกนิษฐ์กับโอกาสลงเล่นเต็มๆเนี่ย ดูซิว่าเจ้าตัวจะพัฒนามากขึ้นกว่าตอนอยู่กับอุระวะเรดเดมอนหรือเปล่า รอลุ้นกันนะครับนี่คือในรายของเอกนิษฐ์ปัญญานะ ลงเล่นเต็มๆเลยนะในเกมอุ่นเครื่องเช่นเดียวกับเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรนะครับที่ตอนนี้เนี่ยก้าวขึ้นมาอยู่ในทีมชุด2ของทีมเซเรโซโอซาก้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับในเกมอุ่นเครื่องล่าสุดที่เซเรโซเอาชนะโตกุชิมะวอติส 3-0 เนี่ย เจริญศักดิ์ลงไปเล่น75นาทีด้วยกันและที่สำคัญมีโอกาสได้จบสกอร์แต่ยิงข้ามคาน ไปอย่างน่าเสียดายนะครับคือตอนนี้ขึ้นมาอยู่ในทีมชุด2ก็เป็นชุด ลุ้นลงสนาม คือจะมีชุด11ตัวจริงชุดลุ้นลงสนามก็จะเป็นตัวสำรองและถูกเปลี่ยนตัวลงไป ตอนนี้เท่อยู่ในชุดนี้แล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาไวปรับตัวได้ดีนะครับที่สำคัญคือปาปาร์ตชอบในวิธีการเล่นเป็นทีเด็ดได้เวลาเกม ต้องการ transition เจริญศักดิ์พร้อมวิ่งหลังลายนะครับโดยเท่เจริญศักดิ์เนี่ยก็มีรายงานว่าเจ้าตัวพอใจ กับฟอร์มการอุ่นเครื่องเกมล่าสุดแล้วก็มีโอกาสที่ดีที่ได้เล่นกับเพื่อนร่วมทีม แต่ยอมรับยังต้องปรับตัวให้เข้ากับฟุตบอลเซเรโซ รวมถึงต้องพัฒนาฟอร์มการเล่นต่อไปแต่ยังมีเวลานะครับซึ่งเดี๋ยวเซเรโซโอซาก้าเนี่ยจะยังมีคิวลงอุ่นเครื่องอีกหนึ่งเกมในช่วงวันเดือนมกราคมนะครับโดยจะพบกับเซนได แล้วก็ ที่สำคัญเนี่ย จะเล่นในวันที่ 28 มกราคมนี้นะครับก่อนจะเตรียมความพร้อมเจอกับ กัมบะโอซาก้าวันที่ 14 กุมภาพันธ์โอ้โหรอดูกันก็โอเคสถานการณ์นักเตะไทยในเจลีกตอนนี้ดูเหมือนว่าแต่ละคนที่ไปก็ได้รับบทบาทบางคนเป็นกำลังสำคัญอย่างเช็คอย่างบุ๊กเนี่ยเป็น 11 ตัวจริงเลยส่วนเท่อย่างที่บอกว่าด้วยการไปเล่นเจลีก 1 แล้วอยู่กับเซเรโซที่เป็นทีมใหญ่เนี่ยก็ต้องรอโอกาสรอเวลาแต่ถ้าเกิดทำได้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวโอกาสในทีมชุดหลักก็มีเยอะมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ส่งกำลังใจกันยิ่งไปกันเยอะๆยิ่งดีนะครับส่งผลต่อฟุตบอลไทยส่งผลต่อทีมชาติไทยทำให้ทัพช้างศึกของเราแข็งแกร่งขึ้นก็เป็นกำลังใจให้กับนักเตะไทยช่วงเวลา pre-season เนี่ยเป็นช่วงที่สำคัญถ้าเกิดเอาชนะใจโค้ชได้รับโอกาสลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องและทำผลงานได้ดีก็มีโอกาสที่จะได้ลงสนามตั้งแต่เกมแรกๆของฤดูกาลนะครับก็เป็นกำลังใจให้เอกนิษฐ์เจริญศักดิ์สุประโชคชนะพัฒน์บัวพันธวัชชัยอินประโคนและก็ทุกคนที่ไปค้าแข้งดังต่างประเทศนะครับอ่ะเรื่องราวของนักเตะไทยในเจลีกประมาณนี้นะครับจากนั้นก็อยากไปอัปเดตเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยครับคุณผู้ชม เมื่อวานนี้นะครับเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับหนองบัวพิชยะโอ้โหเป็นเกมที่อึดอัดสำหรับเมืองทองอย่างมากนะครับเมืองทองก็จัดเต็มเกมลุกปรเมศมีโรบัก แล้วก็มีกรวิทยสาคณะคำยกเจอกับหนองบัวที่เป็นทีมที่เมืองทองเจอทีไรเนี่ยมักจะสร้างความลำบากใจแต่เกมนี้เมืองทองเนี่ยนำไปก่อนจากจังหวะที่สวยมากนะครับกาซิเดตเปิดแล้วก็เป็น ทางฝั่งของสเตราโอ้โหหลุดไปยิงอย่างเหนือชั้น 1-0 แต่หลังจากนั้นเนี่ยเมืองทองทำลูก2ไม่ได้และเกมลุกเนี่ยดูแลจะแบบ ยัง ขัดนะการเล่นของฟองกับโรบักยังไม่เข้ากัน คือฟองปรเมศอาจมิไลกลับมาจากการบาดเจ็บดูเหมือนต้องปรับจังหวะการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมเลยคือปกติเกมแรกเนี่ยฟองเนี่ย ลากไปทำเองแต่เลข2เนี่ยเมืองทองมีทีมเวิร์กมากขึ้นและบอลเนี่ยจังหวะ 1-2 ตามช่องเนี่ยมันไหลลื่นมากขึ้นเมื่อกองหน้าเก็บได้มีเมลวินเข้ามาเติมเต็มทำให้ฟองเนี่ยจะลากอย่างเดียวไม่ได้และอาจจะต้องปรับจังหวะ อาจจะต้องออกบอลให้เพื่อนง่ายกว่าเดิมประมาณนี้สำหรับในเคสของฟองนะ สุดท้ายครับพอไม่ได้ลูก2ก็มาโดนตีเสมอจากความผิดพลาด คือเกมรับลูกนี้ประมาทแล้วก็โดนทุ่มไกลแล้วก็หม่งแล้วก็พีรพงษ์เรือนนินอาจจะต้องปรับกับจังหวะอีกนะผมว่าเขายังดูช้าไปในบางจังหวะ คือ พลาดแบบ ง่ายๆมีอยู่ 2-3 ช็อตออกมาตัดไม่ถึงเลยแบบเนี้ยนี่คือสิ่งที่พีรพงษ์ต้องไปปรับในตำแหน่งประตูเมืองทองนะครับแต่อย่างดีที่เมืองทองเนี่ยมันยังมีตัวทีเด็ดในมานั่งสำรองนะส่งปุรเชษมาเนี่ยเกมเปลี่ยนเลยนะครับแล้วก็โยนให้ทางฝั่งของโอตาโคนอฟหม่งเข้าไปอย่างโคตรสวยก็จบเกมเก็บ3แต้มสำคัญได้สำเร็จแต่ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องปรับเลยสำหรับทัพกิเลนผยองหากจะจบอันดับที่ดีกว่าเดิมนะครับซึ่งตอนนี้เมืองทองขึ้นมาลุ้นที่3เต็มตัวแล้วนะครับตอนนี้อยู่อันดับ4ของตารางคะแนนที่สำคัญเตะน้อยกว่าการท่าเรืออยู่1เกมถ้าชนะได้ก็จะขึ้นที่3เพราะว่าเมืองทองมีลุ้นได้นะแล้วก็สควอตทีมในช่วงเลกที่2ในใหญ่ขึ้นแต่จะต้องปรับแล้วก็เรียกความมั่นใจปรเมศให้กลับมาคือถ้าเกิดปรเมศกลับมามั่นใจและเล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้เนี่ยเมืองทองก็จะน่ากลัวนะครับก็เดี๋ยวรอดูกัน เช่นเดียวกับ BU นะครับเมื่อวานนี้ก็บุกไปชนะลำพูน ก็ชนะแล้วก็ ยังคงเดินหน้าไล่กดดันบุรีรัมย์ เหลือ5คะแนนแต่บุรีรัมย์แข่งมากกว่า1เกมแต่แบงคอกผมว่าต้องโหดกว่านี้ถ้าเกิดอยากจะลุ้นแชมป์ไทยลีกยาวๆนะเขาต้องดุดันกว่านี้ ต้องโชว์เรื่องของ passion และความกระหายมากกว่านี้ เพราะว่าแบงคอกยังดูเฉยๆไปหน่อยนะ ส่วนปิดท้ายกันที่ควันหลงหลังเกมที่ การท่าเรือเปิดบ้านเสมอกับราชบุรีนะครับล่าสุดโจนาธานเข็มดีกองหลังทีมชาติไทยนะครับ ออกมาโพสต์ถึงช็อต ที่เขาทำเสียจุดโทษเป็นจังหวะแฮนด์บอลในช่วงท้ายเกม แล้วก็โดนท่าเรือยิงตีเสมอโจนาธานเนี่ยโพสต์เดือดถึงผู้ตัดสินไทยนะคุณผู้ชม โจนาธานก็บอกว่า ทำไมกรรมการไทยลีกถึงทำพลาดบ่อยครั้งแบบนี้ทุกเกมเขาไม่เข้าใจว่าหลังจากจบเกมแต่ละเกมเนี่ยเราจำเป็นต้องพูดถึงความผิดพลาดของกรรมการกันบ้างนี่เป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่ทำให้ราชบุรีเสีย3คะแนนเขายังตกใจที่กรรมการให้จุดโทษเพราะ ไอ้บอลที่โดนเนี่ยไม่ใช่มือของโจนาธานเขาใช้มือขวาของเขาและคุณจะเห็นว่าเขาเนี่ยพยายามบังผู้เล่นการท่าเรือและบอลเนี่ยไปโดนมือของผู้เล่นการท่าเรือต่างหาก โจนาธานบอกว่าหวังว่าจะมีใครสักคนในสมาคมที่จะช่วยให้กรรมการเรียนรู้และเข้าใจการตัดสินเพิ่มขึ้นเพื่อช่วยเหลือพวกเขาเพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ไทยลีกที่กรรมการทำผิดพลาดครั้งใหญ่แบบนี้แต่มันเกิดขึ้นทุกสัปดาห์โจนาธานเรียกได้ว่าโพสต์เดือดเลยนะครับก็ไม่เห็นด้วยกับจังหวะที่เป่าโค้ชเป่าว่าลูกนี้โจนาธานแฮนด์บอล แล้วคุณผู้ชมล่ะคิดว่าแฮนด์บอลหรือเปล่าคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับแต่เรื่องของมาตรฐานผู้ตัดสินไทยลีกเนี่ยมีเรื่องให้ต้องพูดคุยต้องวิจารณ์กันทุกสัปดาห์จริงๆนะ อ่ะก็หวังว่าจะพัฒนากันนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยที่สำคัญแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยมุ่งสู่ 300,000 sub ไปด้วยกันคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ